ทุกคนครับ เรื่องราวของการโดนแฮ็กเงินตอนที่เสียบชาร์จไว้ในโทรศัพท์เนี่ยนะครับ หลายคน cover ไปแล้ว เราก็ cover ไปแล้วนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากการโหลดแอปแปลกปลอมนะครับ แล้วก็ให้ permission เขาในการควบคุมเครื่องนะครับเขาก็ควบคุมเครื่องเรา แล้วก็โอนเงินออกไป อันเนี้ยไขปริศนาไขกระจ่างแล้วนะครับ มันไม่ได้มาจากสายชาร์จแน่ๆนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับที่มาคุยกันเรื่องสายชาร์จเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเคสที่เกิดในไทย แต่ว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจดีว่าอ่ะโอเค สมมุติว่าเรามีไอสายชาร์จแฮกเกอร์เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ทุกคนในวงการไอทีก็มองว่าโอเคแหละสายชาร์จเนี่ยจริงๆมันมีอยู่จริงสายชาร์จแฮกเกอร์เนี่ยแล้วมันก็อาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่คุ้มเลยใช่ไหมมันไม่คุ้มกับการเอาไปใช้งานในกรณีทั่วไป เพราะว่าแค่ไปหลอกให้คนโหลดแอป มันง่ายกว่าการที่แบบอ่ะเฮ้ยมึงเอาสายชาร์จไปดิเออเนี่ยเอออยากชาร์จใช่ไหมล่ะอ่ะเอาไปดิอย่างเงี้ยใช่ป่ะวันนี้เรามาเพื่อตอบข้อสงสัยว่าสายชาร์จแฮกเกอร์ OMG เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันทำอะไรได้บ้าง ต้องเท้าความก่อนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น saga สายชาร์จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับ ก็คือไม่รู้ละมันมีคนโดนแฮ็กเสียบมือถือชาร์จไว้แล้วโดนแฮ็กเขาพูดแค่นี้ เสร็จแล้วมันออกข่าวออกไปในโซเชียลนะครับ recap ก็คือเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหมรายงานแบบนี้ก็คือเสียบสายชาร์จไว้ แล้วก็โดนแฮ็กอาจจะเป็นที่สายหรือเปล่าใช่ไหมครับ ก็มีการรายงานข่าวว่าเอ๊ะเนี่ยมันมีสาย OMG นะที่มันสามารถที่จะแฮ็กได้ใน Android ต่อมานะครับจ่า God bless his heart นะครับจ่าพิชิตผมไม่ได้กูไม่ได้มีอะไรกับจ่านะ แต่ว่ารอบนี้มันผิดก็คุยกันว่าเออมันผิด แต่อย่าไปทับถมถมถุยอะไร ผมไม่ได้แนะนำให้ไปแบบอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าจ่าแชร์จริงๆจ่าแชร์ว่า OMG แบบ iPhone ก็มีแบบ Lightning ก็มีแล้วนะครับเนี่ย iPhone ก็ไม่รอด Android ก็ไม่รอดนะครับเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข่าวลุกฮือทั้งประเทศ ซึ่งโอเค ตอนนี้มันจบแล้วใช่ไหมคำถามคือไอตัวสายจริงๆเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างผมสั่งมาแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับตัวนี้นี่คือสาย OMG นะครับ คอนเทนต์นี้มาจาก live stream ของผมในทุกๆวันพุธและก็วันเสาร์ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นี่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วอยากสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกด Like Subscribe แล้วก็ Comment ครับ มันจะช่วยให้คนอื่นเห็นวิดีโอของผมเยอะขึ้นนะครับ หรืออยากเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับ ที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยครับ เขาแถมไอตัวเหลืองๆนี้ไปด้วยนะ เพราะว่าเอาไว้ mark ว่านี่คือสายแฮกเกอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูทั่วไปแล้วเนี่ยมันคือสายชาร์จธรรมดาทั่วไปเลยนะ แล้ว material เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเหมือนสายชาร์จจริงๆอ่ะ คือคุณภาพพรีเมียมมันไม่ได้จีนแดงเส้นละ 10 บาทนึกออกปะคือสายชาร์จแบบ Apple อ่ะ เออ ประมาณนี้นะ นี่คือสายชาร์จ OMG นะครับ มันมายังไงใช่ไหมก็สั่งมาใช่ไหมนี่คือ packaging เขานี่ OMG โลโก้เขาใช่ปะแล้วก็มีผมซื้อมา 2 อย่างก็คือตัวสายกับตัว programming นะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ตัว programming ในการแบบ flash firmware มันรอบแรกนะครับ ก็ต้องใช้ทั้ง 2 ตัว ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ตัวรวมกันแล้วเนี่ยราคาประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ มันแพงมากนะดังนั้นมันไม่ใช่สายที่ จะยื่นให้ใครแล้วก็ปล่อยไปเลย โดยที่แบบ <laughs> นึกออกไหมมันแพง ดังนั้นการที่จะใช้สายนี้เนี่ยต้องไม่ใช่ใช้กับคนทั่วไป จะต้องใช้กับเป้าหมายที่มีเขาเรียกว่า high value หรือว่าผม ต้องการจะเอาคุณจริงๆอะนะครับแบบนั้นอะถึงจะคุ้มโอเคนะ ทีนี้เราคุยกันไปแล้วเรื่อง Android กับ iOS Android เนี่ยนะครับก็บอกว่ามันสามารถที่จะเสียบสายแล้วก็แฮกได้เลยใช่ไหมทีนี้ที่จ่าพูดเนี่ยก็คือตัว iOS ใช่ไหมนี่คือสาย USB กับ Lightning ใช่ไหมเสียบ iPhone ใช่ไหมครับ ในข่าวเนี่ยนะครับบอกว่า iPhone ก็ไม่รอดใช่ไหมเพราะว่านี่คือLightning ใช่ไหมสายเสียบ Lightning จ่าบอกโอ้อย่าคิดว่า Android โดนอย่างเดียวครับ iPhone ก็โดนครับ ผมก็เลยว่าเอ้ย iPhone เนี่ยโดนยากมาก แล้วมันจะแฮก iPhone ได้อย่างไร ผมก็เลยสั่งมา ผมใช้เวลาประมาณหนึ่งกับการลองสาย OMG นี้นะครับ ผมลองหมดเลยนะ ทั้ง iOS ทั้ง Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ นี้ค่อยๆ ไล่ไปทีละอันดีกว่านะครับสำหรับ iOS Apple iPhone เนี่ยสำหรับ iPhone เนี่ยนะครับ กูลองอย่างแรกเลย กูซื้อมาปั๊บ ใช่ป่ะ flash firmware เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนี่ Lightning ใช่ไหมเสียบเข้าไปปั๊บ ผม connect อันนี้นะ พอการทำงานของมันอธิบายเผื่อใครไม่ได้ตามข่าวนะครับ การทำงานของมันก็คือพอเสียบเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ในนี้มีชิปนะครับ แล้วมันก็จะปล่อยตัว Wi-Fi ออกมานะครับ เราสามารถที่จะ connect เข้าไปที่ Wi-Fi ของสายนี่ แล้วก็ควบคุมมันได้นะครับควบคุมได้ยังไงก็คือข้างในนี้เนี่ยนะครับ การทำงานของมันก็คือข้างในนี้มีชิปหนึ่งตัว แล้วพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันได้ไฟใช่ไหมมีไฟไปเลี้ยงปั๊บปล่อย Wi-Fi มี Wi-Fi เรา connect เข้าไปเพื่อที่จะควบคุมนะครับ การทำงานของมันเนี่ยจริงๆแล้วมันคือคีย์บอร์ดหนึ่งตัว สั้นๆง่ายๆคือมันคือคีย์บอร์ด คุณจะสามารถสั่งให้มันพิมพ์อะไรก็ได้ แค่นี้เลย มันทำอย่างอื่นไม่ได้ มันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ มันเป็นแค่คีย์บอร์ด คุณจะแบบสามารถที่จะบันทึกข้อความว่าจะให้มันพิมพ์อะไรลงไป เสร็จแล้วก็สั่งให้มันเล่นนะ หรือว่าจะสั่งให้มันแบบพอเสียบปุ๊บพิมพ์เลยก็ได้นะครับ มันเป็นแค่นี้ ทีนี้คุณก็พอจะคิดได้แล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่คีย์บอร์ด คุณจะทำอะไรกับตัว iPhone ได้บ้างคำตอบก็คือน้อยมาก แต่ผมก็ลองดู ผมเสียบเข้าไป เสร็จปั๊บ Connect เข้าที่ Wi-Fi ของสาย เสร็จปั๊บใช่ไหมครับ แล้วผมก็สั่งให้มันแบบว่า อ่ะ ไหนลองเปิดSafari ขึ้นมาแล้วเปิด YouTube สิ ผมกดเข้าไปปุ๊บ เงียบผมแบบ เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง หรือมัน Wi-Fi ยังไม่ติดกดกดอีกทีนึงสิ เฮ้ย เงียบ ไม่ไปเว้ย อะไรวะ ผมก็โปรแกรมเมอร์นะกูดูโปรแกรมเมอร์มันก็มี log ของมันบอกว่าเนี่ยสายมันทำงานอยู่ มันกำลังสั่งให้พิมพ์คีย์บอร์ดตามที่คุณสั่งเป๊ะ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 เลยเว้ย คือเรา connect เข้าไปตรงนี้ตัวไมโครโปรเซสเซอร์ในนี้มันบอกว่ามันทำงาน แต่ว่ามันไม่เข้าเว้ย ผมก็แบบ เฮ้ย อะไรกันวะ ทำไมอ่ะ ในคลิปมีคนทำใน iPad ก็ทำได้ เออทำให้ดูมันต้องทำได้ดิใช่ป่ะ ผมถึงกับต้องไปแบบเสียเวลาประมาณ2ชั่วโมงเพื่อแบบหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือความ คืองี้ สายเนี่ยมันมี 2 ทาง มีทาง USB USB A กับตัว Lightning ด้านที่มันเป็นตัวร้ายเนี่ยนะครับ มันอยู่ด้าน USB A ไอ้พวกโง่ มันอยู่ด้านนี้ มันอยู่ด้านนี้ มึงเข้าใจเปล่าว่า ไอ้ด้านเนี้ย ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ กูก็แบบว่า เฮ้ย มึงไม่ใช่ละ แล้วมันจะทำสาย Lightning ออกมาทำไม No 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 ทุกคน กูเปิดเว็บให้ดู ทุกคนดูฮะ นี่คือเว็บไซต์ขายใช่ปะแม่งบอกมึงชัดเจนมากนะ ก็คือ active end เนี่ยก็คือด้านที่มันจะสามารถส่งข้อมูลได้นะ ก็คือมีแค่ USB A USB C US แล้วก็ USB directional C to C มีแค่นี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็น pass through ก็คือทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นหมายความว่ามึงเสียบ Lightning เข้าที่ iPhone ของมึงเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ไม่มีปัญหาเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเคเบิลของแท้ ถ้ามึงไม่เสียบอีกด้านหนึ่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวก่อนมันมีคนที่เขาลองกับ iPad นี่ไอ้แล้วอันนั้นคือเขาใช้อะไร อ๋อ อันนั้นเขาใช้ USB-C โอ้โห กูนี่กำหมัดเลย ว้าว โอเค โอเค แล้วกูว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมัน แล้วกูซื้อมาแล้วกูทำอะไรได้เนี่ย กูก็นั่งมองสายเออแล้วกูทำอะไรกับมันได้วะ อ๋อ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เรามีนี่ไง ตัวแปลง ก็คือถ้าจะใช้จริง ๆ อ่ะ เสียบตัวแปลงนะเสียบ converter แบบนี้ ปั๊บ แล้วค่อยเอาไปเสียบมือถือเราอีกทีนึง ปั๊บ โอเคปะแต่มึงเข้าใจปะถ้าเกิดมึงจะแฮ็ก iPhone อ่ะแบบว่า เอ้ย นาย เอาสายเราไปใช้นะ แล้วก็ด้าน Lightning เนี่ยไม่ต้องเสียบ <laughs> ให้เอาตัวเสียบ Lightning มาไว้ด้านนี้ เสร็จแล้วนายก็เสียบสาย แล้วอีกด้านหนึ่งมึงจะชาร์จยังไงเนี่ยกูงง มันไม่ได้ มันไม่ได้ โถก็เหลือเชื่อนะใครใช้ iPhone ปลอดภัย100%ปลอดภัย100%มึงมันไม่มีด้าน Active ที่เป็น Lightning เลย มึงดู โอ้โห แล้วกูซื้อมาทำไมเนี่ย มึงซื้อมาทำไม โอเค นั่นคือความกำหมัดอย่างแรกนะครับนะดังนั้น iPhone safe ระดับหนึ่งไม่ต้องซื้อตัวแปลงต่อมา ผมก็ลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมมาไม่ได้ลองกับ iPhone เพราะว่าผมไม่มีตัว converter Lightning ใช่ไหมแต่ผมมี converter USB-C ไว้ผมก็เสียบงี้ใช่ปะแล้วผมก็เอาไปลองกับ iPad ผมเสียบ iPad ผมที่เป็น USB-C ใช่ไหมก็ทำได้จริงทำได้จริงหมายถึงอะไรใช่ไหมหมายถึงก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับตัวมันเองเนี่ยเป็นคีย์บอร์ด ผมสามารถที่จะสั่งให้มันพิมพ์อะไรก็ได้ เอาง่ายๆเหมือนคุณเสียบคีย์บอร์ดแล้วมีคนมาพิมพ์คีย์บอร์ดในเครื่องคุณอะมันทำอะไรได้บ้างก็อ๋อก็กด Home Screen เสร็จแล้วก็เปิด Safari เสร็จแล้วก็เปิด YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กด tab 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 นึกออกไหมคือมันไม่มีเมาส์มันจิ้มไม่ได้นะ สมมติว่าผมอยากให้คุณเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วคุณเปิด Safari แล้วคุณกด Subscribe ที่ช่อง9arm ทันทีอย่างเงี้ยโอ้กูต้องมานั่งจูน วันนั้นกูนั่งจูนเลย กูเสียบเข้าไปงี้ปุ๊บ เสร็จปั๊บกูลองเออเปิด Safari delay กี่วิ เสร็จแล้วก็ค่อยกด tab ทั้งหมด 18 ครั้ง กด tab ทั้งหมด 18 ครั้ง เสร็จปุ๊บกด enter 1 ที แล้วกด tab อีก 3 ที แล้วกด enter อีก 1 ที กูต้องมานั่งแบบ อ๋อ มานั่ง craft นึกออกว่ามานั่ง craft payload ว่าแบบทำยังไงพอเสียบเสร็จปุ๊บ มึงจะเปิด Safari แล้วมากด Subscribe กูได้อะแบบว่า โอ้ โอเค มันยากในสำหรับ iOS นะครับ มันทำอะไรได้อีก ก็คือรุ่น Pro เนี่ยนะครับ เป็น Keylogger ได้ อันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะ ก็คือถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยนะ มันจะมีรุ่น Plus ขึ้นไปนะครับ ก็คือมันจะมีส่วนที่เรียกว่านี่ครับ USB Hardware Keylogger นะครับ ต้องสั่งรุ่น Plus นะมึง ถ้าเกิดว่ามี Hardware Keylogger คืออะไร คือหมายความว่าเวลาที่คุณ connect เข้าไปที่สายแล้วเนี่ย แล้วคุณเสียบ มีคนเสียบใช่ไหมเสียบปุ๊บเล่นไปพิมพ์อะไร ก็รู้หมดเลยว่าเขาพิมพ์อะไรนะครับ มีประโยชน์ในการทำอะไรก็แบบอาจจะดัก PIN อะไรบางอย่างหรือดักรหัสผ่านใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าได้รู้ PIN รู้รหัสผ่าน มันก็ระดับหนึ่ง หมายถึงว่าอันตรายระดับหนึ่ง แต่ว่าตราบใดที่เราไม่มี access เครื่องเขา มันมี two factor อยู่แล้ว OTP password มีแบบไม่รู้อะเดี๋ยวนี้มี security key ใช่ไหมมีขายด้วยนะแต่เอาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง multi factor authentication เนี่ยมันทำงานอยู่แล้ว ดังนั้น ถึงแม้ว่าจะมี keylogger เนี่ย มันก็เขาเรียกว่ายังไม่ถึงกับโดนแฮ็กซะทีเดียว ไม่โดนแฮ็กหมดเนื้อหมดตัวซะทีเดียว นะครับ ดังนั้นเขาได้ PIN ไป ดังนั้นเขาจะต้องมาหยิบเครื่องคุณแล้วก็ใช้งานจริง ๆ คุณถึงจะโดนดูดเงิน ซึ่งก็ถือว่ามีความอันตรายระดับหนึ่งถูกไหม แต่ว่าไม่ถึงกับที่ว่าคุณเสียบชาร์จไว้ แล้วหายไป แล้วแบบตื่นมาแล้วเงินหายไม่ถึงขนาดนั้นสำหรับ iPhone นะครับทำได้ไม่มาก ก็อย่างที่เราคาดเดากันไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องกลัวสายชาร์จมากนะอันดับหนึ่งมันแพงไม่มีใครมาใช้กับคุณหรอก <laughs> อันดับสองก็คือมันแฮก iPhone ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าด้าน Lightning มันไม่ใช่ด้าน Active มันไม่ใช่ด้านตัวร้ายนะครับ ก็อันนี้คือ iPhone คำถามต่อมาเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็น Android ล่ะ โอ้อันนี้เนี่ยนะครับผมก็ลองใช่ไหมคือถ้าเป็น Android เนี่ยมันสามารถที่จะ ยึด คีย์บอร์ดคุณแล้วมันบอกว่า เฮ้ย เข้าเว็บนี้แล้วโหลด APK มาแล้วดาวน์โหลด APK มาเสร็จแล้วกดติดตั้งใช่ไหมครับ กดติดตั้งเสร็จปั๊บแล้วก็ให้ permission ทุกอย่างได้เหมือนกัน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นตอนที่จอมึง unlock นะ คือหมายถึงว่าคุณเสียบชาร์จไว้แล้วจอคุณต้อง unlock เสียบชาร์จไว้แล้วจอคุณ unlock แล้วมันถึงจะแบบใส่คีย์บอร์ดเข้ามาแล้วจอมันจะแบบขยับจุ๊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 บแบบนี้เลย ไปโหลด APK มาแต่ว่ามันใช้เวลานาน ตอนที่มันกำลังพิมพ์เข้าเว็บไซต์ไหน ตอนที่มันกำลังโหลดคือคุณกดปิดได้นึกออกปะเพราะตอนนั้นคุณ unlock อยู่แล้วอะคือถ้าเกิดว่าคุณเสียบสายวางทิ้งไว้แล้วจอคุณล็อกมันทำอะไรไม่ได้ สายนี่ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณ unlock ก็คือหมายความว่าคุณเล่นอยู่ใช่ปะคุณอาจจะเสียบชาร์จแล้วเล่น คุณก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับมีคนมาพิมพ์คีย์บอร์ดในเครื่องของคุณอะอันนั้นก็เห็นคุณก็กดแค่กดล็อกจอจบไอ้เหี้ยเจ๊งทำอะไรไม่ได้นะ แต่สมมุติว่าคุณเออแล้วกันคุณแบบหันสายชาร์จไปเหมือนในหนังอะคุณเสียบปุ๊บเสียบชาร์จไว้แล้วหันไปคุยกับแม่เนี่ยว่าเออแม่วันนี้กินอะไรข้าวอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็คือจอมันปุ๊บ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 โหลด APK มา ไอ้อย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับ แต่ว่า ทำไมต้องลงทุนให้สายนี้คุณไป แล้วก็เขียนโปรแกรมมากมายเพื่อที่จะให้คุณโหลด APK ในเมื่อผมสามารถที่จะแปลงเป็นสาวสวยน่ารักแล้วทักแชทคุณไปแล้วบอกว่าพี่คะมาดูหนูไลฟ์ได้ที่แอปนี้ค่ะ มันง่ายกว่าปะ ดังนั้น Attack Vector ก็คือการโจมตีของตัวแฮกเกอร์เนี่ยนะครับมาจากแอปปลอม ไม่ได้มาจากสายนะครับ คือสายเนี่ยอาจจะใช้เป็นวิธีในการเอาแอปปลอมไปลงได้ แต่มันมีวิธีการเอาแอปปลอมไปลงในเครื่องคุณน่ะที่ง่ายกว่าการซื้อสายแพงๆนี่มา โอเคไหมนะดังนั้นมันก็ได้แค่นั้น อ๋อแต่ว่าถ้าเป็น Android เนี่ยน่าสนใจก็คือ APK ที่ลงเนี่ยนะครับมันอันตรายอ่ะคือมันสามารถที่จะไปลงตัว reverse shell ไปลงตัวแบบ Metasploit นึกออกไหมที่มันสามารถที่จะไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ในเครื่องคุณแล้วให้แฮกเกอร์ connect เข้ามานึกออกปะ คือมันทำได้ทุกอย่าง แต่อันนั้นก็คือสุดท้ายแล้วอันตรายมาจากการลงแอป ไม่ได้มาจากสายนะ ดังนั้นก็ระดับหนึ่ง ทำไมต้องลงทุน 7,000 เพื่อลงแอปในเมื่อกูสามารถที่จะแบบว่า เฮ้ย มึงยืมมือถือหน่อยแล้วกูโหลดแอปมั่ว แล้วก็ปล่อยไว้ก็ได้ หรือไม่รู้สิ นั่นแหละ อย่างที่ว่า พี่มาดูหนูไลฟ์นี่ค่ะ นี่ค่ะ OnlyFans ฟรีค่ะ แอปนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งแอดไว้ใช่ป่ะ คือที่มีแอปแอดไว้ปลอมอยู่ตอนนี้ก็แบบนี้ นะครับ ดังนั้น ระวัง คือถ้าเกิดโดยเฉพาะคนที่ใช้ Android เนี่ย อย่าโหลดแอปนอก App Store อย่าโหลดแอปนอก Play Store ถ้าไม่จำเป็น จริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่รู้คุณทำอะไร อย่าระยะ Wi-Fi ของสายเยอะไหมใช่ไหมครับ ก็ทั่วไปนะ ผมคิดว่า ระยะ Wi-Fi ของสายเนี่ยอ่ะคุณดูสายนะ ชิปมันอยู่ในหัว USB นี้ใช่ปะแล้วมันมี Wi-Fi เวลาที่มันจะปล่อยอ่ะมันต้องมีเสาอากาศเพื่อที่จะแบบ ไปไกลๆไอ้ Wi-Fi เนี่ย ก็ใช้ได้แบบ อยู่ในห้องอยู่หน้าห้องเนี่ย Wi-Fi อ่อนละนะอยู่แบบสมมติว่ามีกำแพงกั้นเนี่ยนะครับอยู่หน้าห้องเนี่ย Wi-Fi อ่อนละสมมติว่าคุณเสียบเข้าเครื่องมือถือใช่ไหมแล้วคุณกำลังจะแบบว่าคุณกำลังจะแฮกเหยื่อเนี่ยคือตัวคุณน่ะแม่งจะต้องแบบประกบกำแพงห้องเขาอยู่เงี้ยแล้วก็พิมพ์ connect เข้าสาย Wi-Fi เออ connect เข้า Wi-Fi ไม่งั้นสัญญาณอ่อน <laughs> นึกออกปะ <laughs> มันต้องอยู่ใกล้มากนะครับ แต่มันมีวิธี ในการ beam Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ตัวแฮกเกอร์ที่เขาเจ๋งๆเนี่ยเขาทดสอบแล้วนะครับว่าระยะประมาณ 2 กิโลเขาทำได้ หมายถึงว่าเขาใช้ infrastructure ในการ set up Wi-Fi แบบว่าให้ยิงสัญญาณต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยปุ๊บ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 เนี่ยมาถึงสายตัวเนี้ยนะครับเขาทำได้ในระยะเวลา ระยะทาง 2 กิโลเมตร ซึ่งมันเป็น proof of concept ถูกไหมแต่การจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมึงต้องลงทุนกับ infrastructure มาก มึงต้องสะท้อนสัญญาณ Wi-Fi แบบว่ามึงต้องมีจานดาวเทียมมันใหญ่ๆแล้วยิงอะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่จะมาแฮ็กบัญชีธนาคารคุณเขาคงไม่ทำอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดเขาจะลงทุนทำอะไรแบบนั้นมันจะต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นนึกออกปะมันไม่ make sense ที่จะเอามา ควบคุมมือถือของคุณผ่านสายนี่คือมันแพง มันมีวิธีที่ดีกว่า ต่อมา ผมก็นี่คือเรื่องของAndroid ถือว่าอันตรายระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ทุกอย่างเนี่ยผมย้ำอีกทีหนึ่งมันคือคีย์บอร์ดดังนั้นเวลาที่มันพิมพ์เนี่ยคุณเห็นเลย คุณเห็นชัดเจน ว่ามันกำลัง run command อะไร มันกำลังพิมพ์อะไร คุณเห็น คือมันไม่ใช่แบบว่าคุณโดยไม่รู้ตัว ถ้าเกิดคุณมองเนี่ยคุณเห็นชัดนะครับสำหรับสายตัวนี้ สำหรับ mobile เนี่ย ผมว่าความเสี่ยงค่อนข้างต่ำผมว่าถ้าเกิดว่าจะแฮ็ก mobile แฮ็กมือถือเนี่ยใช้วิธีอื่นดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่เจ้าตัวเนี้ยมันเก่งมากๆเนี่ยไม่ใช่มือถือไง มันคือคอมพิวเตอร์ ผมนั่งทำ คือพอเป็นคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยอันตรายมากนะ เพราะว่าพอเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยมัน run command ในเครื่องคุณ สามารถที่จะ run command ผ่านแบบไอตัว PowerShell ใน Windows อะสมมติ Windows ใช่ไหม PowerShell เสร็จปุ๊บไปโหลดสคริปต์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตที่เขียนไว้แล้ว โหลดมาไว้ที่เครื่องคุณแล้วสั่งให้ run โอ้โห คุณครับ คุณโดนแฮ็กได้ในการเสียบสาย USB ครั้งเดียว จริง ๆ แล้วคือพอเสียบปั๊บ ผมได้ reverse shell เครื่องคุณเลย reverse shell คืออะไร คือผมสามารถที่จะ access กลับเข้ามาเลย ผมเปิดเซิร์ฟเวอร์รอไว้แล้ว แล้วก็กระดิกตีน ทันทีที่คุณเสียบสายปั๊บ สายนี้ run ทำงานโหลดสคริปต์ปุ๊บ แล้วยิง shell กลับมาที่เครื่องผม ผมควบคุมเครื่องคุณได้ทันที อันนี้คืออันตรายของการเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้แหละ แต่ว่าคุณก็ยังเห็นอยู่นะ หมายถึงว่าตอนที่มันกดคำสั่ง run พิมพ์คำสั่ง PowerShell พิมพ์คำสั่งดาวน์โหลดคุณมองเห็น มันก็พิมพ์ คือผมอะ test มาให้คุณละ ผมเขียนสคริปต์แบบว่ายิง notification ขึ้นจอด้วยนะแบบว่า สมมุติว่าผมเสียบสายนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วจะมี donate ขึ้นจอจากสาย OMG อ่ะ ผมเตรียมไลฟ์มาให้คุณทำอย่างนั้นอ่ะ ผมเตรียมไว้ขนาดนั้น แต่ว่า <laughs> แอนตี้ไวรัสไม่ทำงานเหรอ ไม่ทำงานครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ไวรัส มันเป็นคีย์บอร์ด มันไม่ใช่ไวรัสนี่ มันเป็นฮาร์ดแวร์ แต่ว่าคุณเหลือเชื่อโชคชะตาผมปะ แบบว่าผมอะลองพอทำผมลอง payload ในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วผมเขียนเรียบร้อย ผมจะเปลี่ยนมาลอง Android ผมถอดออกมาเสร็จปั๊บ สายเจ๊ง ไอ้ที่มันเจ๊งคามือกูเลยอะแล้วคือน้องไม่ปล่อย Wi-Fi แล้ว แล้วเมื่อวานตอนกูเตรียมไลฟ์กูก็แบบว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูจะขึ้นไลฟ์พรุ่งนี้แล้วกูจะทำยังไงเนี่ยแล้วเขาจะเชื่อกูไหมเนี่ยว่านี่มันคือสาย OMG ถึงแม้ว่ากูจะมีแบบว่าเนี่ยมี packaging มีอะไรมาเขาจะเชื่อกูไหมเนี่ยกูเป็นยูทูบเบอร์ลวงโลกหรือเปล่าเนี่ยกูจะเป็นเหมือนกับTikToker ที่แบบว่าใช้สายปลอมแล้ว fake ผลกันนี่เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยกูอยาก live demo ให้พวกมึงดูมาก แต่ว่ามันไม่ได้ มันพังมันพังจริง ก็คือเหมือนกับไฟไม่เข้าแล้วเสียบแล้วแบบน้องแบบชิปข้างในเนี่ยตาย กูแบบ panic มากเมื่อวานเอาแล้วไง แล้วกูจะทำเรื่องนี้ได้ยังไงวะไม่ไหว กูต้องไปบ่นนะไปบ่นปรากฏว่าสายนี้นะครับ มีประกัน 90 วัน <laughs> บริการหลังการขายดีมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันพังภายใน 90 วันเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ ก็ไปขอเปลี่ยนตัวใหม่ เขาก็เปลี่ยนให้นะเดี๋ยวจะส่งตัวนี้คืน แล้วเขาจะให้ตัวใหม่มา นะระหว่างที่ผมพิมพ์เพื่อที่จะแบบขอเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยนะครับ โชคคือไม่รู้ดวงหรือยังไงนะฮะ ก็คือใน Discord เขาเป็น community ใน Discord นะทุกคน ปรากฏว่าไอ้เจ้าของคนที่สร้างสายขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตอนนั้นอยู่ใน Discord พอดี ผมคิดว่าเขาเฝ้า Discord ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วผมก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สายพังเนี่ยทำให้ผมได้คุยกับไอ้เจ้าของคนที่สร้างไอ้สายนี้ขึ้นมาฮะ ผมบอกว่าเฮ้ย you สายมันพังอ่ะเขาก็บอกว่าเออ มันพังได้ คือหมายถึงว่าเขาอะพยายามที่จะ test สายทุกเส้นก่อนที่เขาจะส่งนะ แต่ว่าเออมันก็มีบ้างที่มันพังแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับเออเดี๋ยวส่งตัวใหม่มาให้ ผมก็บอกว่าเฮ้ย ถ้างั้นผมขออัปเกรดเป็นตัว Pro เลยได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เพิ่ม เขาก็ให้เขาบอกว่าโอเค ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกันส่งตัวนี้คืนมา แล้วเขาคืนตังค์ทั้งหมดก็คือไม่รู้ว่า5,000กว่าบาทก็คืนผมมา แล้วผมก็เอาไปสั่งตัวใหม่ นะสายตัวใหม่เนี่ย ship มาแล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึง สั่งเมื่อวานส่งเมื่อวานนะครับ ถ้าวันพุธได้ไลฟ์เราอยากดู live demo อีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที แต่ว่าวันนี้เอาคอนเทนต์แห้งไปก่อน ใช่ ต่อไปผมจะมี keylogger มาให้ดูด้วยนะ anyway ผมได้คุยกับเจ้าของคนสร้าง แล้วเขาก็คืนทำเรื่องคืนตังค์ให้ผมเรียบร้อยเลย ผมก็เลยบอก เฮ้ย you by the way นะ ตอนนี้เมืองไทย crazy มากเลยเรื่องสาย you เนี่ยนะ ก็เลยแชร์ข่าวให้เขาดู เขาบอกเขาตกใจมาก เขาแบบ what <laughs> interesting ใช่ไหมทุกคนสามารถเข้าไปดูใน Discord เขาได้ ผมข้อความที่ผมคุยกับเขายังอยู่นะเขาบอกว่า interesting มาก ๆ นะครับ ผมเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยเมืองไทยอ่ะคือสำนักข่าวแชร์กันเยอะนะ แล้วก็เราผมเองก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำเรื่องนี้ แล้วผมก็เข้าใจว่าเออมันมาจากแอปปลอมแหละ แต่ว่าไหนๆวันนี้ได้คุยกับคุณแล้วก็เลยขอความเห็นของคุณหน่อยนะเพื่อเช็คว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเหมือนกันไหมสำหรับคนวงการไอทีใช่ไหมครับ พอผมเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันเป็นเพราะแอปปลอม เขาก็บอกว่าเออ น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นที่แอปปลอมมากกว่า ไม่น่าจะเป็นที่สาย ถึงแม้ว่าสายเนี่ยจะมี potential ในการทำอย่างนั้นได้ แต่ว่ามันเปลืองมากๆ เขาจะไม่ใช้กับการทำแบบทั่วไปทำแบบ mass ที่แบบว่าเออโปรยทั่วไปที่คนโดนเยอะๆ เขาจะใช้กับการแบบ target คนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Android ผม confirm แล้วนะครับ ก็คือโหลด APK ปลอมรันได้นะครับ ผมถามเขาว่าถ้าเป็น iOS เนี่ยคิดว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ เขาบอกว่า unlikely ก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้ ก็คือหมายถึงว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่าการใช้สายนี้ ถามว่า possible ไหมเออเป็นไปได้ แต่ว่าไม่ใช่วิธีแรกที่เขาจะใช้ทำในการ hack iOS นะครับ ซึ่งก็ตรงกับความเห็นของวงการคนในวงการไอทีทุกคนนะครับ เขาบอกว่า <laughs> เอางี้แล้วกันสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นมึง กูเปิดให้ดูเลยนะ ไปดู Discord เขาดีกว่า อันนี้คือกู มาเคลมว่าแบบว่าเฮ้ยมันไม่ work แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเจ้าตัวมาตอบนะก็กูก็บอกไปเลยว่าเออกูใช้ยังไงนั่นนู่นนี่นะครับ คือ support ดีปะบริการทุกระดับประทับใจปะ แล้วก็ ถามว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแบบ defect ในการผลิตแหละ bathtub curve นี่ก็คือแบบมันจะตายตอน <laughs> เหมือนกับเขาใช้คำว่า baby อะไรวะ baby mortality ใช่ป่ะ newborn mortality ก็คือ infant mortality ก็คือแบบ คนเรามันจะตายอ่ะมันจะตายตอนที่แบบอายุน้อยกับตอนอายุมาก อายุกลางๆเนี่ยไม่ค่อยตาย ก็น่าจะเป็นเคสของสายนี้ไม่เป็นไรครับ แล้วเขาก็แบบRMA นะเขาก็ให้ส่งอีเมลมาขอเคลมอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วผมก็บอกว่านี่นะครับเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็แชร์ข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ป่ะเขาว่า <laughs> oh shit เห็นไหม ก็ เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็พอคุยกับเขาแบบนี้เนี่ยเขาค่อนข้างสนใจมาก แล้วก็บอกว่าเฮ้ยสนใจที่จะผมก็ถามว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอความเห็นหน่อยเขาก็เลยชวนไปคุยที่ห้องหลักนะครับ ก็คือ นี่ห้องนี้ OMG General Chat นะครับ ผมก็เปิดเลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ไงเขาก็บอกเนี่ย sounds about right นะครับ ก็เคเบิลเนี่ยสายเนี่ยโดน blame โดยไม่จริงนะ แต่ว่าก็แสดงว่ามันก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยก็ยังขายของอยู่นึกออกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้สายตัวนี้นะครับมันไม่ใช่สายที่ไก่กาเลย มันมีความสามารถของมันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าความสามารถของมันใน iOS เนี่ยจะต่ำหรือ Android เนี่ยจะต่ำแต่ว่าก็ใช้ได้อะนะถ้าเกิดเสียบ PC ก็คือ Game Over นะครับ ผมก็สัมภาษณ์เขาประมาณนี้ ก็ confirm ว่าทุกอย่างที่ผมพูดมาในวันนี้เนี่ยก็คือเขาก็เห็นตรงกันเจ้าของสายนะครับ ก็เห็นตรงกันว่า โอเค มันเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ก็เลยได้คุยกันสักหน่อยอลองเข้าไปดูได้ที่ Discord ของ Hack 5 นะครับ ก็คือเป็นหลักฐานว่าเฮียกูเคลมจริง <laughs> สายมันพังจริง <laughs> คือกู มันพังอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทำไงนะ anyway นะครับ ก็สายเนี่ยนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้นะครับ มันดีมากมึง หมายความว่ามันเสียบแล้วผมลองหลายอย่าง ถ้าเกิดมีความรู้นิดหน่อย สามารถเล่นได้สนุกมาก แฮกคอมเพื่อนได้สบาย เสียบปุ๊บ bye bye เลยนะครับ จริง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเขาเรียกว่าเข้าวงการแฮกเกอร์เนี่ย การใช้สายเนี่ยนะครับ ผมว่ามันทำได้เยอะ คุณจะเรียนรู้ท่าต่างๆ ได้เยอะ คืออาจจะเป็นแบบ kiddie นิดหน่อยนึกออกป่ะ มันมีสคริปต์ที่เขาเขียนไว้แล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณเอามาโม นั่นคือขั้นต้นในการเรียน security นะครับ เป็นสายที่สร้างมาเพื่อการเรียนรู้นะ อาจจะไม่ได้ทำเพื่อ malicious ไม่ได้ทำเพื่อโจมตีอะไรหรอก แต่เขาบอกอย่างนั้น แต่จริงๆ มันใช้ได้เว้ย <laughs> เข้าใจป่ะ คือสายเวรเนี่ยมันใช้แฮกคนได้จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีฝีมือ ไม่ใช่ขี้ๆเลย ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้สายก็อย่าลืมใช้โค้ด 9arm ถุย แต่กูว่าสายดี นะ สายใช้ได้แต่ในโลกนั้น มันไม่เกี่ยวกับ การแฮกที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในประเทศไทยนะครับ นี่ก็คือ confirm จริง ๆ แล้ววันนี้จะ live demo ให้ดูนะครับว่าใน iPad โดนแล้วเป็นยังไง ใน iPhone โดนแล้วเป็นยังไง ใน Android โดนแล้วเป็นยังไง ในคอมพิวเตอร์โดนแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวรอผมได้สายตัวใหม่ก่อน ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรมเมอร์ครับ หมายถึงว่าเป็นตัวแฟลชเฉยๆ จริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยว ซูมใกล้ๆได้บอกว่า โอ้กล้องเราแม่งชัดจัดๆเอาตัวด้านบนซ้ายเนี่ยไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ USB-C ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นเอาไว้เสียบสาย OMG ทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับไอตัวสาย OMG เนี่ยนะครับข้างในเนี่ยมันจะมีตัวUART ก็คือ Utility Port เพื่อที่เราจะสามารถแฟลชเฟิร์มแวร์มันได้นะครับไอตัวโปรแกรมเมอร์นี่ก็แพงเออกูต้องขายด้วยนี่หว่าใช่ไหมมึงเอาสายไปเฉยๆไม่ได้ กูต้องขายด้วยเออสำหรับใครที่จะเล่นต้องมีนะครับตัวหนึ่งไม่ซื้อไม่ได้ด้วยนะพอเสียบแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเสียบให้ดูดีกว่าเสียบให้ดูดีกว่า ไฟติดเหมือนกันจะติดนิดเดียว แล้วคุณก็แค่แฟลชผ่านเว็บเลยเว้ย ง่ายๆมากI agree ไปก่อนว่าคุณจะไม่ทำความชั่วร้าย เสร็จแล้วก็กด continue แล้วก็กด connect ใช่ปะมันก็จะขึ้นมาว่าไอตัวคุณต้องลง driver ของไอตัวชิปนี้ก่อน แล้วพอลง driver ของชิปนี้เสร็จปั๊บก็กด connect แล้วมันก็จะ flash firmware คุณจะเห็นไฟมันกระพริบแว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 บที่นี่ แต่ว่าในกรณีนี้คือมันติดต่อกับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ข้างในสายไม่ได้ มันก็เลย error นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของจริงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งวันพุธ ก็คือคุณจะสามารถแฟลชสายได้ ผ่านเว็บเลยไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรทั้งนั้น